ไม่มีเงินไม่มีความสุขทำไงดีนะคะบางคนบอกว่าเฮ้ยก็แน่ดิไม่มีเงินก็ต้องไม่มีความสุขใช่ไหมนิดหน่อยบอกเลยนะมันเป็นสิ่งที่คุณเข้าใจผิดตลอดชีวิตแล้วนิดหน่อยก็เพิ่ง get เมื่อไม่นานด้วยนะเมื่อไม่นานนี่หมายความว่าพอสำเร็จใช่ไหมคนส่วนใหญ่จะคิดว่าถ้าเรามีเงินเยอะๆเราจะมีความสุขนิดหน่อยบอกเลยว่านั่นโคตรผิดตรรกะในชีวิตและต่อให้วันนี้คุณบอกว่าคุณยังไม่มีเงินคุณเลยไม่มีความสุขวันไหนที่คุณมีเงินคุณก็ไม่มีความสุขเช่นกันนิดหน่อยบอกเลยเพราะอะไรเพราะถ้าวันนี้คุณยังหาความสุขด้วยตัวเองไม่ได้ มันก็ไม่มีความสุขไปตลอดชีวิตนั่นแหละสิ่งที่หน่อยกำลังจะบอกคุณก็คือคุณไม่จำเป็นต้องรอให้สำเร็จก่อนไม่จำเป็นต้องรอให้มีเงินเยอะๆเป็นร้อยล้านแต่คุณต้องมีความสุขณปัจจุบันที่คุณมีอยู่ยกตัวอย่างเช่นอย่างสมัยก่อนที่นิดหน่อยเงินเดือนแค่แบบ ห้าพัน บาทอยู่บ้านหลังเก่าๆแอร์ไม่มีตอนนั้นนิดหน่อยก็ถามตัวเองว่าตอนนั้นทุกข์ไหมไม่ทุกข์นะนิดหน่อยก็มีความสุขนิดหน่อยก็ happy กับสิ่งที่ตัวเองกำลังทำสิ่งที่ตัวเองกำลังสร้างคุณต้องมี moment นั้นนะเพราะนิดหน่อยบอกเลยอย่างทุกวันนี้ที่นิดหน่อยมีเงินแล้วมีชื่อเสียงมีทุกอย่างสุดท้ายความสุขมันคือแบบเดิมเงินเป็นเพียงแค่สิ่งที่โอเคอำนวยความสะดวกคุณอยากให้คุณได้ไปไหนก็ได้ไปแต่ความสุขที่มันเกิดจากใจอ่ะมันคือความสุข moment เดิมเข้าใจไหมและถ้าคุณคาดหวังว่าคุณมีเงินเยอะๆแล้วคุณจะเอาไปให้คนนั้นเพื่อให้เขาได้มีความสุขนี่เนยบอกเลยว่าไม่มีทางต่อให้คุณเอาเงินเยอะๆของคุณไปกองไว้ตรงหน้าหรือให้ใครแต่ถ้าคนคนนั้นไม่สามารถมีความสุขด้วยตัวเองได้เงินนั้นก็จะหายไปและเขาก็จะไม่มีความสุขเช่นกันเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่คุณคาดหวังว่าให้ตัวเองหรือให้คนอื่นคนรอบข้างคุณมีความสุขเพียงเพราะว่าเขาได้เงินนี่เนยบอกเลยไม่จริงคุณและเขาต้องเรียนรู้ที่จะมีความสุขได้ด้วยตัวเองก่อนถ้าคุณมีความสุขได้ด้วยตัวเองณวันนี้ณปัจจุบันนี้มันจะเป็นเหมือนตัวเร่งปฏิกิริยาให้ความสำเร็จของคุณอ่ะมันก้าวเข้าใกล้เร็วขึ้นและนี่เนยบอกเลยว่าทำไมนี่เนยสำเร็จเร็วมากแบบว่าสองปีก็แบบบริษัทโตแบบ สามถึงสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะนี่เนย happy กับทุก moment ที่เกิดขึ้นถึงมันจะได้เงินเยอะเงินน้อยตอนเริ่มจะเหนื่อยแค่ไหนนี่เนยก็มีความสุขที่ได้ทำสิ่งที่รักมีความสุขในการเดินทางแต่ถ้าคุณจะรอให้ถึงเส้นชัยก่อนแล้วค่อยมีความสุขนี่เนยบอกเลยว่ามันจะอีกนานคุณต้องเรียนรู้ที่จะมีความสุขในสิ่งที่คุณมีและทำได้ไงง่ายมากคุณแค่ขอบคุณในสิ่งที่ตัวเองมียกตัวอย่างเช่นอย่างตอนที่นิดหน่อยสร้างตัวเนี่ยนิดหน่อยมีเงินต่อเดือนแค่หลักพันบาทนิดหน่อยก็ happy ที่โอเคนิดหน่อยได้ตั้งเป้าหมายเป็นของตัวเองได้กล้าทำในสิ่งที่รักได้มีบ้านที่ไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็อบอุ่นแล้วก็มีความสุขมีครอบครัวที่ดีคุณต้องมองเห็นข้อดีในตัวเองและสิ่งแวดล้อมถ้าคุณมองเห็นสิ่งเหล่านี้นะคุณจะต่อยอดอะไรได้หลายอย่างเหมือนคลิปคลิปที่นิดหน่อยพาคุณไปดูบ้านพอนิดหน่อยเห็นข้อดีในสิ่งที่มีนิดหน่อยถึงสามารถสร้างเงินจากมันได้เยอะแยะมากมายและต้นกำเนิดของสิ่งเหล่านี้คือมีความสุขกับสิ่งที่มีอยู่เพราะถ้าไม่อย่างนั้นคุณจะเป็นคนขาดและเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป็นคนขาดคุณจะมองเห็นแต่ปัญหาเต็มไปหมดต่อให้มันมีข้อดีหรือโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตคุณก็จะยังมองเห็นแต่ปัญหาเพียงแค่คุณเปลี่ยนเองนะขอบคุณสิ่งที่คุณมีแล้วใจคุณจะสัมผัสได้เลยคุณลองทำตามนิดหน่อยอ่ะเป็นเวิร์กช็อปคุณลองหลับตานะแล้วลองขอบคุณ ครอบครัวของคุณ ขอบคุณพ่อแม่คุณที่เลี้ยงดูคุณมา ที่ให้กำเนิดคุณมา ที่พาคุณไปหาหมอเวลาคุณป่วยที่ไปส่งคุณที่โรงเรียน แค่คุณหลับตาแล้วเห็นภาพเหล่านี้คุณก็ happy แล้ว นี่แหละความสุขที่คุณสร้างได้ทุกช่วงเวลาของชีวิต และนี่หน่อยบอกสรุปให้จากประสบการณ์ตัวเองและคนรอบข้างว่าเงินช่วยอำนวยความสะดวกได้ แต่ไม่ใช่ปัจจัยหลักของการมีความสุข ตอนนี้คุณไม่สามารถหาความสุขให้ตัวเองได้ ให้คุณมีเงินเยอะแค่ไหน คุณก็คงเคยเห็นข่าวที่คนบางคนรวยมากก็ไม่ได้มีความสุข เพราะฉะนั้นบ่อเกิดของความสำเร็จและความมั่งคั่ง เริ่มต้นจากการที่คุณมีความสุขณปัจจุบันนี้